เดี๋ยวนี้ป๊าพาไปเที่ยว PaPark นะ ดีไหม ไปเล่นกันเหมือน Harborland เมืองไทยอะ ไป PaPark พี่เจนพร้อมไหมครับ ง่วงนอนไหม หิวไหม พร้อมเล่นไหมครับ <laughs> โอเค โอเค ไปกัน อ๋อ มาละ PaPark นี่เหรอ PaPark อ่าเดินเลย อ้าวล้มล้มค่อยๆเดิน เห็นดูนี่ โอ้ ว้าว พี่เชน พี่เชนครับ ขาต้องเชนแบกแล้วอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ ออกมาได้เปล่าขายาย ป่าโดต่อ
กระโดด
พี่เชนดูจอด้วยลูก ไปเล่นอะไรดีครับ ไปเล่นสไลเดอร์ไหม โอ้มันจะขึ้นยังไงนะเนี่ย ต้องขึ้นทางนี้ว่ะเชนนี่นี่นี่ ไปเลย นำไปก่อนเลย Ready go ประเทศหลบนะครับ Ready go
ข้างล่างสูงนั้นเนี่ย
สูงแล้วสิสูงไหม
มันตึ้งตึ้ง
มาบอกตามมานะ <laughs> เป็นยังไงขาสั่นนะ ขาสั่นนะน้องเชน ว้าว
ข้างล่างคือข้าง ข้างล่าง
สูงไหม ค่อยๆมาครับ
เหมือนเหมือนเครื่องซักผ้าเลย
รู้สึกว่าเหรอ เชนเชนโยนใส่มาบล็อกเร็ว อารมณ์ดีจังเราอะ นอนได้นะ
ตื่นมาเขาอยู่ที่ fish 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 fish
Fish Market
fish market
ใช่นอนไปนะครับ
fish fish มาบิ๊กมีมา
ไม่มี มีแต่ Fish Market เดี๋ยวตื่นมาไปกิน fish กันไปดู fish กันนะ
อ่าอ่าบ้าส
เออ
บ้าสเลยคิดว่า fish market คือแบบเป็นตลาดเฉอะแฉะใช่ไหมล่ะ
ใช่ ตอนแรกนึกถึงตลาดปลาซึกิจิ
อ่า
เนื้อจะเป็นสภาพอย่างนั้นนะ
ใช่ป่ะเออ
เฮ้ยมันดูดีนะเนี่ย
ใช่บ้าสเกือบไม่มาแล้ว
ใช่เลย
นะน้องเชนดูน้องเชนดูปูมันกำลังจะปีนขึ้นมาลูกลูกเห็นไหมเขาพยายามตะเกียกตะกายจะออกมาลูก
จับได้ไหม
เรามันหนีบนะมาแล้วน่ะ <laughs> เชน ว่าสามารถซื้อแล้วก็ไปยืนกินน้ำตกได้ที่เขามี หรือจะไปสั่งตรงนั้นอ่ะ เป็นบาร์ให้เขาทำเครื่องดื่มก็ได้
อ่าฮะ
ไปดูไหม
ไปไปดูกัน
ครับผม
นั่งตรงไหนนะมามายืนกินนะ
โอเค อันนี้พอดีเลย เป็นที่ละลายเงินสด cash only ไม่ credit card
โอ้น่ากินไหม
yummy yummy
เอ๊ะทำไมน้ำหก
ยำมี่ยำ เออ
<laughs> ป๊าป๊าทำไง
มันดิ้นดุกดิกดุกดิกอ่ะขาปูคิงครับ
<laughs>
ใหญ่ไหม
เชน
เริ่มเลย
ปูที่มันกำลังปีนขึ้นมาเมื่อกี้ไงเชนก็คือเราอ่ะกำลังจะสั่งเนื้อเพิ่มร้านบอกว่าในเซ็ตมีเนื้อแล้วไม่ต้องสั่งเพิ่ม มีแล้ว เดี๋ยวกินไม่หมด <laughs> แค่จามก็หมดแล้วอ่ะ
<laughs> ไปสั่งเพิ่มเดี๋ยวนี้
นี่ออเรน
อีกด้านเลย orange เหรอ ขอกิน orange เองเลย เยี่ยมไปเลย เดี๋ยวนี้ปาต้องหาที่เที่ยวของเชนใหม่ละ เที่ยวปารีสมาหมดละโอเคเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบายครับ
พรุ่งนี้ไปกินสตาร์บัคอีก
อยากกินปะล่ะ
ดา
ได้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปกิน
เขาไปซื้อแมคโดนัลด์
ได้เลยโอเคเราเจอกันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย